สวัสดีค่ะ เราก็เดินทางมาถึงบทที่เจ็ดแล้วนะคะ ในเรื่องภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ ซึ่งบทนี้นะคะก็จะมีข้อสอบเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่หนึ่ง อาชีพใดที่ต้องใช้ทักษะการพูดมากที่สุด กอไก่ นักจัดรายการวิทยุ ขอไข่ นักเขียนบทความ คอควาย ผู้ประกาศนะคะ งองู พิธีกร ค่ะ ครูก็มีเวลาให้นักศึกษาทำสิบวินาทีค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ เราเฉลยกันนะคะ ตอบงองู พิธีกรนะคะ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าอาชีพพิธีกรนะคะ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะการพูดมากที่สุด เพราะจะขึ้นอยู่กับความถนัด ความสามารถ และประสบการณ์ที่แต่ละคนได้สั่งสมมา รวมทั้งต้องมีการฝึกฝน เรียนรู้ เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับบทนี้นะคะ ก็เป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ ครูออย ครูหนิง ครูกุ๋ยนะคะ ก็หวังว่าพวกเรานะคะจะทำข้อสอบกันได้ แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติม เอาไปเป็นแนวทางในการไปทำข้อสอบกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ